สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ครัวมุมสบาย บ้านสวนมุมสบาย สิพามาเบิ่งหน่อกระเจียวเนาะค่ะ หน่อกระเจียว ที่เอาไปขยายพันธุ์ค่ะ ที่เอาไปปลูกนั่นแหละค่ะ และหลังจากที่หัวกระเจียว หัวพันธุ์กระเจียวของบ้านสวนมุมสบายเบิดแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้ที่เฮามีจำหน่ายเด้อค่ะ ก็คือหน่อพันธุ์แบบนี้ค่ะ หน่อพันธุ์เขาสิประมาณนี้ค่ะ คือเขาเกิดแล้ว เขาเกิดแล้ว เฮาขุดมา สำหรับหน่อพันธุ์แบบนี้เด้อค่ะ ลูกค้าที่สั่งซื้อ เฮาจั่งสิขุดให้เด้อค่ะ ถ้าบ่ได้อันนั้น เฮาสิบ่ได้ขุดมาไว้ คือมีคนมาสั่ง มีลูกค้าสั่งซื้อ เฮาจั่งสิขุดให้เท่านั้น เฮาสิบ่ขุดไว้ค่ะ อันนี้คือหน่อพันธุ์ การปลูกหน่อพันธุ์ต่างกับปลูกหัวพันธุ์จั่งใด การปลูกหัวพันธุ์นะคะ เฮาปลูกลงในดินแห้งๆ ได้เลย รอฝนอย่างเดียว แต่ถ้าปลูกหน่อพันธุ์ ดินเขาจะต้องซุ่มตลอดค่ะ คือดินเขาต้องซุ่ม เฮาจั่งเอาหน่อพันธุ์ลงปลูกได้ นี่คือหน่อพันธุ์ของเขา แต่เขาก็มีข้อดีอย่างค่ะ คือพอปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง เขาก็สิเริ่มให้ดอกแล้วค่ะ เพราะว่าต้นเขาแก่แล้ว นี่ก็สามใบ สี่ใบ ถ้าเขามีใบประมาณห้าใบนี่ เขาสิเริ่มให้ดอกแล้วค่ะ หน่อพันธุ์เขานะคะ อันนี้เขาสี่ใบแล้ว เขาใกล้สิให้ดอกแล้วค่ะ รุ่นนี้ ที่เฮาขุดขายเด้อค่ะ ของบ้านสวนมุมสบายขุดขาย เฮาสิขายรวมหัวนำค่ะ เฮาสิชั่งเป็นกิโลขาย เฮาสิขุดมา สิรวมหัวจั่งซี้ แต่ก็มีแบบหน่อพันธุ์แบบนี้ปนไปนำ ปกติแล้วบางสวนเขาเจ้าสิขุดหน่อพันธุ์แบบนี้ค่ะ ขาย เขาสิบ่มีหัวพันธุ์ปนไปนำ สิมีแต่หน่อพันธุ์ สิมีต้นพันธุ์แบบนี้ค่ะ เขาสิขายเป็นต้นละเลย แต่ว่าบ้านสวนมุมสบาย สิมีหัวพันธุ์ติดไปนำ แบบนี้ค่ะ หัวพันธุ์แบบนี้ติดไปนำ พร้อมหน่อเขา เฮาก็เลยขายเป็นกิโลค่ะ ก็สิมีหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะค่ะ ก็สิมีหน่อน้อยหน่อใหญ่ปนกัน บางต้นก็ออกดอกแล้วก็มีค่ะ เนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ บางต้นเขาก็สิเริ่ม เขาก็สิมีดอกแล้ว นี่ คือเหง้านี่เฮาก็ขุดมาถึงเหง้าเลยเนาะค่ะ นี่ เขาก็สิมีดอกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ดอกเขา คือจั่งเหง้านี่ ก็มีสามต้น มีสามต้นแล้ว ถ้าเฮาไปปลูก เฮาก็สามารถแบ่งปลูกได้ค่ะ ต้นละกอได้ และก็หัวพันธุ์เขา เขาก็สามารถเอาหัวพันธุ์แยกปลูกได้ค่ะ นี่ คือจั่งหัวพันธุ์เขาก็สิมีหน่อแตกออกแบบนี้ค่ะ เขาก็สิมีหน่อออกเรื่อยๆ การเอาไปเทิงหัวพันธุ์จั่งซี้ก็ดีอย่างก็คือ ถ้าเฮาเอาลงเป็นกอ เขาก็สิกอใหญ่ ถ้าเป็นหน่อพันธุ์แบบนี้ เขาสิแตกกอช้าจักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นหน่อพันธุ์จั่งซี้นะคะ แต่ถ้าเฮาเอาไปเทิงหัวแบบนี้ เขาสิแตกกอเร็วค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาค่ะ เฮาขุดให้ แต่ว่าก็บอกก่อน แต่ว่าเฮาต้องโทรมาสั่งก่อน เฮาจั่งสิขุดให้ เฮาสิบ่ขุดมาไว้ บ่คือหัวพันธุ์ค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ เฮามีพร้อมส่งค่ะ หัวพันธุ์สวยๆ พร้อมหน่อ กระเจียวสวยๆ ปลูกประมาณเดือนหนึ่ง หรือบ่เกิน 6 อาทิตย์ค่ะ ก็สิได้เก็บดอกแบบนี้แหละค่ะ สนใจทักมาเด้อค่ะ มีพร้อมส่งตลอดค่ะ สำหรับหน่อพันธุ์ หรือว่าถ้าเฮาอธิบายหยังยังบ่เข้าใจเนาะค่ะ ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ โทรมาสอบถาม สิซื้อบ่ซื้อก็โทรมาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้ที่เฮาขุดนี่คือ อันนี้เตรียมส่งให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งมา 10 กิโล เตรียมส่งให้ลูกค้า ถ้าผู้ใดสั่งมาก็สิใช้เวลาจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเฮาต้องไปขุดก่อน สั่งมา 2 โล เฮาก็ไปขุดซะก่อน แล้วจั่งมาส่ง จั่งซี้นะคะ ผู้ใดสนใจสั่งมาค่ะ สำหรับมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ